สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ไขคดีดัง by ผู้กองก้อง วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนรอยไปสู่คดีฆาตกรรมคดีหนึ่ง ที่เบื้องหน้าคือโศกนาฏกรรม แต่เบื้องหลังกลับซ่อนไว้ด้วยปมแห่งความสัมพันธ์อันซับซ้อน นี่คือคดีฆ่าอำพราง ที่เริ่มต้นจากความรัก และจบลงด้วยความตายครับ เช้าตรู่ของวันอังคารที่ 15 เมษายน ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว และความเงียบสงบของคลองชลประทานชานเมืองกรุงเทพ ความสงบนั้นกำลังจะถูกทำลายลง โดยสายตาของชาวบ้านคนหนึ่งที่ออกมาหาปลาตามปกติ สิ่งที่เขาสังเกตเห็นไม่ใช่ฝูงปลา แต่เป็นกระเป๋าเดินทางสีดำใบใหญ่ที่บวมเป่งผิดรูป ลอยมาติดกอหญ้าริมตลิ่ง กลิ่นเหม็นอับที่โชยมากับสายลมทำให้เขารู้สึกไม่ดี และเมื่อตัดสินใจลากมันเข้ามา สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่เป็นร่างของหญิงสาวนิรนามที่ถูกยัดไว้อย่างน่าเวทนา ผมและทีมสืบสวนเข้าถึงที่เกิดเหตุในเวลาไม่นาน สิ่งแรกที่เห็นคือความพยายามในการอำพรางศพอย่างชัดเจน คนร้ายไม่ได้ต้องการให้ใครพบศพนี้ง่ายๆ สภาพศพถูกมัดมือมัดเท้าด้วยเคเบิลไทบ่งบอกว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมแบบมืออาชีพ แต่เป็นคนที่มีเวลาและทำด้วยความตื่นตระหนก ผมสั่งการทีมของผมไปว่า เก็บทุกอย่างให้ละเอียดที่สุด แม้แต่เศษดินที่ติดอยู่กับล้อกระเป๋า ทุกอย่างมีเรื่องเล่าของมันเสมอคำถามแรกที่เกิดขึ้นในใจของตำรวจทุกคนในที่เกิดเหตุคือ เธอคือใคร และใครกันที่โหดเหี้ยมทำกับเธอได้ถึงขนาดนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการสืบสวนที่ต้องแข่งกับเวลาครับ
กลับมาที่ห้องชันสูตรพลิกศพครับ บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความเงียบและกลิ่นของยาฆ่าเชื้อ ทีมแพทย์นิติเวชยืนยันว่าเหยื่อเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ และที่น่าสลดใจคือร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อยที่ข้อมือ เธอไม่ได้ยอมจำนนต่อความตายง่ายๆ การสืบสวนเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรครับ เราตรวจสอบฐานข้อมูลบุคคลสูญหายทั่วประเทศ เทียบกับรูปพรรณสันฐาน จนกระทั่งมีครอบครัวหนึ่งจากย่านลาดพร้าว เข้าแจ้งความว่าลูกสาวของพวกเขา คุณวิภา หญิงสาววัย 32 ปี ได้หายตัวไปหลังจากเลิกงานเมื่อ2 วันก่อน ผมยังจำภาพในห้องยืนยันศพวันนั้นได้ดี ภาพของคุณพ่อที่หัวใจสลาย เขาพูดกับเราด้วยเสียงสั่นเครือว่า ใช่ครับ ใช่ ลูกวิภาของผมจริงๆ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ มันเป็นประโยคที่สะเทือนใจทีมสืบสวนทุกคน ผมทำได้เพียงให้คำมั่นสัญญากับเขาไปว่า เราจะหาตัวคนผิดมาให้ได้ การระบุตัวตนเหยื่อได้คือกุญแจดอกแรกที่ไขไปสู่ประตูแห่งความจริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้เปิดฉากชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบของเธอ ชีวิตที่มีสามีที่รักและหน้าที่การงานที่มั่นคง ภาพโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ช่างตัดกับภาพบนเตียงชันสูตรอย่างสิ้นเชิง
เมื่อเรารู้ว่าเหยื่อคือใคร คนแรกที่เราต้องสอบปากคำก็คือบุคคลที่ใกล้ชิดที่สุด คือคุณภาคิน สามีของคุณวิภา ในห้องสอบสวน ผมเริ่มต้นด้วยการแสดงความเสียใจ คุณภาคินให้การด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะฟังดูโศกเศร้า ว่าวิภาโทรมาบอกผมตอนเย็น บอกว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่มหาวิทยาลัย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมเองก็ติดงานด่วนที่ออฟฟิศ กลับมาถึงบ้านก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว ไม่เห็นเขากลับมา เมื่อทีมของผมถามถึงชื่อเพื่อนคนดังกล่าว เขากลับชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า ผมไม่แน่ใจครับ วิภามีเพื่อนเยอะ เขาแค่บอกว่าเพื่อนสมัยเรียน วินาทีที่เขาหลบตานั่นเอง ที่ผมถามกลับไปตรงๆว่า คุณภาคิน ความสัมพันธ์ช่วงหลังของคุณกับภรรยาเป็นอย่างไรบ้างครับคำตอบที่ได้คือ เรารักกันดีครับ แต่สายตาของเขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลย ทีมสืบสวนดิจิตัลของเราทำงานกันอย่างหนักครับ และเราก็พบข้อมูลที่น่าสนใจ จากการกู้ข้อมูลการโทรที่ถูกลบไปในคลาวด์ของคุณวิภา พบว่าเบอร์สุดท้ายที่เธอติดต่อ ไม่ใช่เพื่อนคนไหน แต่เป็นเบอร์ที่เธอโทรหาแทบทุกคืน และเมมชื่อไว้ว่า เอกออฟฟิศ เมื่อเราเชิญตัวคุณเอกมาสอบสวน ปฏิกิริยาแรกของเขาคือการปฏิเสธอย่างหัวชนฝา น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความร้อนรน ผมไม่เกี่ยว ผมเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันจริง ๆ ครับ ผู้กอง ผมจึงวางหลักฐานการโทรศัพท์ลงบนโต๊ะตรงหน้าเขา แล้วถามกลับไปนิ่ง ๆ ว่า คุณเอก เพื่อนร่วมงานที่โทรหากันครั้งละเกือบชั่วโมงหลังเที่ยงคืน และโทรหากันเป็นสายสุดท้าย ก่อนที่คุณวิภาจะหายตัวไป คุณจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงครับ คุณเอก และนั่นคือจุดที่กำแพงของเขาเริ่มพังทลายลง เขายอมรับว่าลักลอบมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคุณวิภาจริง
72 ชั่วโมงผ่านไป เราทุกคนในห้องสืบสวนตกอยู่ในความกดดันคำให้การของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน ต่างก็มีน้ำหนักและมีช่องโหว่ในเวลาเดียวกัน ในหัวของผมตอนนั้นมีแต่คำถาม หรือเรากำลังมองหาหลักฐานชิ้นใหญ่เกินไป ผมบอกกับทีมว่า กลับไปดูที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ดูสิ่งที่เล็กที่สุด และแล้วโทรศัพท์จากกองพิสูจน์หลักฐานก็ดังขึ้น
ผมยังจำเสียงของเจ้าหน้าที่ในสายได้ดี เขาบอกว่า ผู้กองครับ เราเจอหลักฐานที่น่าสนใจจากซิปกระเป๋าเดินทาง มันคือเศษเส้นใยไมโครไฟเบอร์สีน้ำเงินโคบอลต์ ผมรู้ทันทีว่านี่คือกุญแจสำคัญ เพราะเส้นใยชนิดนี้เป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ทำพรมปูพื้นในรถยุโรปบางรุ่นเท่านั้น และเมื่อเราตรวจสอบก็พบว่ามันตรงกับรถของคุณเอกพอดี ในห้องสอบสวนครั้งสุดท้าย ผมไม่ได้พูดอะไรมาก ผมเพียงแค่วางรูปถ่ายเส้นใยเทียบกับรูปพรมในรถของเขาลงบนโต๊ะ แล้วพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่เขาจะสารภาพว่า คุณเอก เส้นใยนี่ไม่โกหก มันมาจากรถของคุณ และมันอยู่บนกระเป๋าเดินทางใบนั้น เล่าความจริงมาเถอะครับ และในที่สุด เขาก็พรั่งพรูความจริงออกมาทั้งหมดทั้งน้ำตา เขาเล่าว่า ผมไม่ได้ตั้งใจ วันนั้นวิภา เธอนัดเจอผมเพื่อบอกเลิก เธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดกับสามี เราทะเลาะกันในรถ ผมพยายามรั้งเธอไว้ แต่เธอผลักไสผม ผมโกรธ ผมพลั้งมือ ผมแค่ไม่อยากเสียเธอไป และนี่คือบทสรุปของโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ผิดพลาด มันคืออารมณ์ชั่ววูบที่นำไปสู่การสูญเสียที่ไม่มีวันหวนกลับ คดีนี้ปิดลงได้ด้วยการทำงานอย่างไม่ลดละของทีมสืบสวน และความก้าวหน้าของนิติวิทยาศาสตร์ ที่สามารถหาความจริงจากหลักฐานที่เล็กที่สุดได้ ทุกการตัดสินใจในชีวิตมีผลลัพธ์ตามมาเสมอ ขอให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ เวลาของรายการไขคดีดังบายผู้กองก้องหมดลงแล้ว กลับมาพบกับผม ร้อยตำรวจเอกเนวัตได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ